จังหวัดร้อยเอ็ด ขับเคลื่อนโครงการปักหมุดพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริต ครอบคลุม 20 อำเภอ เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา ณ โรงแรมเพชรรัตน์การ์เด้น อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด กุลภาคเดียว ผู้อำนวยการสำนักงาน ป.ป.ช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดโครงการปักหมุดพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริต กิจกรรมการประชุมเชิงปฏิบัติการปักหมุดพื้นที่เสี่ยงต่อการทุจริตครั้งที่ 2 ประจำปีงบประมาณ 2568 การจัดงานครั้งนี้มีผู้เข้าร่วม ประกอบด้วย พันตำรวจเอก วัชรินทร์ ชาวงศกร โค้ช STRONG นายสมเกียรติ รัตนเมธาธร โค้ช STRONG อดีตกรรมการ ป.ป.ช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด และอดีตปลัดจังหวัดร้อยเอ็ด ดร.อิศเรศ จิณฤทธิ์ เลขานุการโค้ช STRONG นายจักรพันธ์ ชินสมบัติ ประธานกรรมการชมรม STRONG นายอนันต์ เจริญแก่นทราย ที่ปรึกษาชมรม STRONG อดีตประธานกรรมการชมรม รวมถึงภาคีเครือข่ายการป้องกันและปราบปรามการทุจริต นายเสก บูรณะวรศิลป์ เจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตชำนาญการกล่าวว่า กิจกรรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกให้ประชาชนในพื้นที่เป็นเครือข่ายตรวจสอบและแจ้งเบาะแสการทุจริต พร้อมส่งต่อข้อมูลให้สำนักงาน ป.ป.ช.และชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริต จังหวัดร้อยเอ็ด ทำให้เกิดความร่วมมือระหว่างภาคประชาชนและหน่วยงานรัฐ โครงการนี้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริต โดยเน้นการเฝ้าระวังและแจ้งเบาะแสการกระทำผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐในพื้นที่ที่มีความเสี่ยง ผ่านกระบวนการตรวจสอบและรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อนำไปสู่การดำเนินคดีอย่างโปร่งใส นายกุลภาคเดียวกล่าวอีกว่า การทุจริตถือเป็นมหันตภัยร้ายที่เป็นบ่อนทำลายสังคมไม่ว่าจะด้านเศรษฐกิจ การเมือง การศึกษา สาธารณสุข สิ่งแวดล้อม หรือความมั่นคงของชาติ หากปล่อยปละละเลยสังคมจะได้รับผลกระทบอย่างใหญ่หลวง ดังนั้นการร่วมมือของทุกภาคส่วนจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง กิจกรรมครอบคลุม 20 อำเภอของจังหวัดร้อยเอ็ด ได้แก่ เมืองร้อยเอ็ด เชียงขวัญ โพธิ์ชัย หนองพอก เมวดี โพนทอง ศรีสมเด็จ ธวัชบุรี จังหาร ทุ่งเขาหลวง อาจสามารถ พนมไพร สุวรรณภูมิ หนองอีโพนทราย เกษตรวิสัย ปทุมรัตต์ จตุรพักตร์พิมาน และเสลภูมิ กิจกรรมปักหมุดพื้นที่เสี่ยงเป็นการสร้างเครือข่ายภาคประชาชนที่เข้มแข็ง พร้อมเป็นกลไกสำคัญในการป้องกันการทุจริต และสร้างสังคมโปร่งใสในจังหวัดร้อยเอ็ด คมกฤษ พวงศรีเคน ข่าวภาพจังหวัดร้อยเอ็ด PP NEWS THAILAND รายงาน